สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าของที่ใช้ในพิธีกรรมเนี่ย ถ้าเราไม่มีเราจะใช้อย่างอื่นแทนได้หรือเปล่า แล้วไอ้ที่เขาว่ากันว่าเจตนาสำคัญกว่าวัตถุเนี่ย มันจริงแค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คือสถานการณ์แบบเนี้ยผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ๆ อ้าว ไม่มีเทียนที่เขาใช้กันเลย ไม่มีธูป แล้วของไหว้ก็ไม่มีอันที่ถูกต้องตามตำราเป๊ะๆ แล้วแบบเนี้ยจะทำยังไงล่ะ พิธีกรรมของเรามันจะโอเคไหม นี่แหละครับ คือปัญหาที่คนยุคใหม่อย่างเราเราเจอกันบ่อยมาก เอาละครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคำตอบที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ จากหลาย ๆ ที่เขาบอกตรงกันเลยว่า ท้ายที่สุดแล้ว ท่าทีที่จริงใจต่างหากที่สำคัญที่สุด นี่แหละครับ คือแก่นหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ส่วนแรกกันเลย เรื่องของเครื่องมือที่เกี่ยวกับแสงและควัน มาดูกันว่ามันเดินทางจากเปลวไฟในสมัยก่อน มาเป็นไอน้ำในยุคปัจจุบันได้ยังไง สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ อย่างเรื่องแสงกับไฟเนี่ย จากเมื่อก่อนที่เราต้องใช้เทียนไข ตะเกียงน้ำมัน เดี๋ยวนี้เราก็ปรับมาใช้เป็นโคมไฟไฟฟ้า หรือไฟ แอล อี ดี ในบ้านแทนได้สบายๆเลย ส่วนเรื่องควันกับกลิ่นนี่ก็น่าสนใจครับ จากธูปหรือสมุนไพรเผา ก็แทนด้วยเทียนหอมได้ หรือแม้กระทั่งใช่ครับ ไอน้ำจากกาต้มน้ำนี่แหละ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าทำไมมันถึงแทนกันได้ เราต้องเข้าใจหน้าที่ของมันก่อนครับ ไอการจุดธูปการรมควันหรือที่ฝรั่งเขาเรียก fumigation เนี่ย จุดประสงค์หลักๆของมันก็คือ หนึ่ง. เพื่อชำระล้างพื้นที่ให้บริสุทธิ์ สอง. เป็นตัวกลางพาสารหรือคำอธิษฐานของเราขึ้นไป และ สาม ก็คือเป็นเหมือนสัญญาณบอกกล่าวถึงดวงวิญญาณนั่นเองครับ ใช่เลยครับ ในความเชื่อโบราณเนี่ยเขามองว่าควันที่มันลอยขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ลอยไปเฉยๆนะ แต่มันกำลังแบกเอาคำอธิษฐานคำขอพรของเราขึ้นไปส่งให้ถึงโลกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือดวงวิญญาณแบบตรงๆเลย อืม ให้พูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นไปรษณีย์ที่ส่งสารข้ามมิติเลยล่ะครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าหน้าที่หลักของมันคือ การเป็นสื่อกลางที่ลอยขึ้นไปคำถามสำคัญมันก็เลยตามมาว่าอ้าวแล้วแบบนี้ไอน้ำจากกาต้มน้ำหรือไอจากเครื่องพ่นไอน้ำเนี่ย มันจะทำหน้าที่เดียวกันได้จริงเหรอคำตอบจากแนวคิดที่เน้นเรื่องเจตนาก็คือ ได้แน่นอนครับ เพราะหัวใจสำคัญคือการเป็นสื่อกลางที่ลอยขึ้น ไม่ใช่รูปแบบของควันธูปเท่านั้น เอาล่ะครับ เราไปดูกันต่อในหัวข้อถัดไปกันเลย คราวนี้เราจะขยายขอบเขตจากแค่เครื่องมือ ไปสู่เรื่องของสัญลักษณ์และของถวาย ที่ความคิดและความตั้งใจของเรานี่แหละสำคัญกว่าตัวสิ่งของซะอีก สไลด์นี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากหลายวัฒนธรรมเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราหารูปปั้นของเทพีองค์หนึ่งไม่ได้ ก็ให้ใช้สัญลักษณ์ประจำตัวของท่านแทน อย่าง cornucopia ที่แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ หรืออ่ะใกล้ตัวเข้ามาหน่อย ถ้าหาเครื่องรางเฉพาะทางบางอย่างไม่ได้ เขาก็มีการใช้ประหลัดขิกของไทยเรานี่แหละครับแทน เพราะมันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่คล้ายกัน หรือแม้แต่ส่วนผสมในพิธีกรรมโบราณอย่างเลือดหมาป่า ในยุคใหม่เขาก็ปรับมาใช้เป็นน้ำ apple cider แทน เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันคือการสื่อถึงเจตนาเดียวกันนั่นเอง และนี่คือจุดที่ผมว่าน่าทึ่งมากเลยครับ มีเรื่องเล่ามีบันทึกไว้เยอะแยะเลยที่บอกตรงกันว่า ดวงวิญญาณท่านรับของโดยดูจากเจตนาของคนให้ ไม่ได้ดูที่ยี่ห้อ หรือว่าของมันจะหายากแค่ไหนเลย ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ คนที่ไม่ดื่มเหล้าแต่ก็ยังไปหาซื้อเหล้าดีๆมาถวาย หรือคนที่ไม่สูบบุหรี่ แต่ก็ถวายยาสูบ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความตั้งใจที่จะให้น่ะสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ทีนี้เรามาดูกันในมุมที่ modern ขึ้นไปอีกครับ เป็นแนวคิดที่พาเรื่องการใช้ของทดแทนไปอีกระดับเลย นั่นก็คือการค้นพบพลังเวทมนต์ในของใช้ธรรมดาธรรมดารอบตัวเรานี่แหละ ภาพนี้มันบอกแนวคิดที่เจ๋งมากเลยนะ คือในศาสตร์ยุคใหม่บางแขนงเนี่ยเขาเชื่อว่าวัตถุอะไรก็ได้ ย้ำนะครับว่าอะไรก็ได้จริง ๆ สามารถกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังได้หมดเลย เพราะพลังมันไม่ได้อยู่ในตัวของ แต่มันอยู่ในเจตนาที่เราใส่เข้าไปในของชิ้นนั้นต่างหาก เอ้า แล้วจะทำยังไงล่ะ ไม่ยากเลยครับ ดูขั้นตอนง่ายๆพวกนี้กันนะ หนึ่ง. หาของธรรมดาธรรมดามาสักชิ้นหนึ่งก่อนเลย อะไรก็ได้ ไม้ไอติม ก้อนหิน ปากกา สอง. ใส่เจตนาเข้าไป อาจจะด้วยการสลักสัญลักษณ์ส่วนตัวลงไป สาม. บรรจุพลังเข้าไปครับ คือการเพ่งสมาธิ นึกถึงเป้าหมายของเราลงไปในของชิ้นนั้น และ สี่. แค่นี้เราก็ได้เครื่องรางส่วนตัวที่ไม่เหมือนใคร เป็นของเราคนเดียวขึ้นมาแล้ว ง่ายๆ แบบนี้เลย มาถึงช่วงสรุปกันแล้วครับ กับแนวคิดที่บอกว่า พิธีกรรมของเรากฎของเรา ซึ่งก็คือการสร้างแนวทางปฏิบัติที่เป็นของเราเองขึ้นมา ผมว่าคำพูดนี้นี่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะ จงใช้สิ่งที่ได้ผลสำหรับตัวเรา และจงใช้สิ่งที่มีอยู่ มันคือหัวใจสำคัญเลยครับที่กระตุ้นให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักใช้ของที่เรามีอยู่แล้วรอบตัว แทนที่จะต้องไปยึดติดกับกฎเกณฑ์ตายตัว หรือต้องไปดิ้นรนหาของที่มันไกลตัวเกินไป เพราะฉะนั้นบทสรุปของเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือ เครื่องมือที่จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด ไม่ใช่ของที่แพงที่สุด หรือหายากที่สุดนะครับ แต่คือเครื่องมือที่มีความหมายส่วนตัวกับเรา และถูกนำมาใช้ด้วยเจตนาที่จริงใจ ความเชื่อมโยงส่วนตัวกับความจริงใจนี่แหละครับ มีพลังเหนือกว่าประเพณีหรือตำราไหนๆ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า ในโลกที่มันหมุนไปข้างหน้าทุกวันแบบนี้ จะมีของใช้อะไรในชีวิตประจำวันของเราในวันนี้บ้าง ที่อาจจะกลายเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ได้ ลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับ บางทีเครื่องมือชิ้นต่อไป อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้นะ